ส่วนสาวคนนี้ก็เลอะเหมือนกันค่ะสำหรับนางเอกมาร์กี้ ราศีในละครหวานใจกับนายจอมหยิ่งที่โดนกิ๊กเก่าของหนุ่มหลุยส์สก๊อตเล่นงานจนต้องตามมาปลอบใจแต่งานนี้ต้องเรียกว่าฟลุกสุดๆเพราะจู่ๆก็ได้ช็อตสวยแบบอลังการงานสร้างแบบนี้
ข้างหลังนี่รู้สึกกองนี้เขาลงทุนมากเลยครับ คือเขาให้น้องพร็อพเนี่ยนะครับว่ายว่ายไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ไปจุดพลุฝั่งนู้น เพราะว่ามันได้ได้มุมพอดีครับ แล้วก็สวยมากครับ
คือแบบคุมภาพพอดีคุมปุ๊บ
ใช่ครับ
บึ้ม
บึ้ม ใช่
เราต้องขอบพระคุณพี่เจษเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่จ๋าด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ <laughs> เอาฉากสวยๆให้เรานะครับ <laughs> อ่าของเขา <laughs> ของเล่นเล่นกันต่อมันก็ไม่ได้มันคือความจริงมันก็มีเสียงค่อนข้างที่จะดังอยู่ เขาก็เลยแบบเอาเก็บเป็น off scene ไปแบบยืนดูกันหรืออะไรอย่างนี้ไป
ต้องติดตามชมนะคะ โอ้โห
ใช่ สนุกมากเนาะ อืม ครับ
แหมถึงจะเลอะเทอะไปหน่อยแต่ว่าถ้ามีสุภาพบุรุษหนุ่มคอยดูแลใกล้ๆแบบนี้ก็ปลื้มสุดตัวเลยล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าต้องมาเจอหนุ่มแสบแบบพี่ริต้าแล้วก็ต้องมีวิธีป้องกันตัวเองแบบนี้เลย
ทำเอาหนุ่มที่ว่าถึงกับเสียวสันหลังเลยค่ะซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนพิธีกรมาดกวนแห่งสีสันบันเทิงสดบีมศรัณยูนั่นเองเพราะด้านไปถูกเนื้อต้องตัวสาวริต้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเลยโดนจับทุ่มซะหมดลายงานนี้เพื่อเป็นการ save หนุ่มบีมก็เลยขอพึ่งพี่สตันให้เล่นแทนแถมก่อนเข้าฉากสาวริต้ายังซ้อมให้ดูตั้งหลายรอบทำเอาหนุ่มๆแถวนั้นน่ะหนาวไปตามๆกันเลยค่ะ
ผู้ชายหนีริต้าหมดเลยอ่ะเดินเข้ามาทุกคนแบบเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะคือแบบเขากลัวมากเลยว่าเดี๋ยวต้องทุ่มบีมบีมเขาก็กลัวว่าแบบ เมื่อกี้ หลังหักแน่เลยอ่ะชัวร์เลยอ่ะต้องเอา stunt มา save บีมบีมเลยไม่ต้อง ไม่ต้องลงเองอ่ะเสียดายมากเลย